ตำแหน่งนี้แหละ ก็เลยชี้ให้ดูตำแหน่งนี้แหละเมื่อก่อนก็เป็น
อ๋อที่เขามีรูปถ่ายกันมาว่าหมาอยู่กับเสือด้วย
อ่าใช่ครับ ตอนนี้อายุมันปีกว่า ก็เป็นเสือพี่เลี้ยงแล้วถ้าเมื่อก่อนแล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์ว่าเป็นเป็นเหมือนครับ
อันนี้ก็ยังติดไว้อยู่เหมือนเดิม
อ่าฮะ
เนี่ยประวัติของมัน
และนี่คือลูกเขากับลูกหมู หรือลูกตัวอื่นตัวที่แล้ว
คิดถึงแน่นอน แต่เขาบอกว่าอะไรคิดถึงเหยื่อมันเหรอ
ลูกเสือที่แม่มันไม่เลี้ยงเลย แม่ไม่เลี้ยงที่จริงแม่ไม่เลี้ยงเฉพาะแม่ที่ แม่ที่มันไม่เลี้ยงลูก
ในในเวลาที่มัน
แล้วหมูชุดที่เอาออกจากจาก แม่หมู
แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆให้มันด้วยลูกหมูเราจะมีไปทำหมูคิดเลขไปทำอะไรในแต่นี่จะมีหมูคิดเลขใช่ไหมใช่มี
แม่ แยกเจ้าของไปแล้ว
อ่าใช่ ที่นี่มันจะมีเล็กๆประมาณ
เชื่อพับหมุนนี่แหละครับ
ก็จากที่เรามาตรวจนะครับเราก็พบว่ามีการนำลูกสุนัขลูกหมูนะครับไปอยู่ในกรงของเสือ ให้เสือเอ่อดูเล่นนะครับซึ่งมันก็เข้าข่ายความผิดในเรื่องของเกี่ยวกับสวัสดิภาพสัตว์ นะครับ ทีนี้ที่มาดูวันนี้ก็คือดูเพื่อจะให้ดูว่ามันมีการ เอ่อลูกหมูเนี่ยมีการเจ็บป่วยเจ็บปวดหรือได้รับเอ่อการทารุณกรรมหรือเปล่านะครับ ซึ่งจากดูหลักเอกสารดูหลักฐานต่างๆแล้วนะครับเรายังไม่พบนะครับที่มีลูกหมูบาดเจ็บนะครับแต่ตอนนี้เราก็คง ฟ้องร้องนะครับตามพรบป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสภาพสัตว์เพื่อจะให้เจ้าของเนี่ย ดำเนินการแก้ไขนะครับแล้วก็คง ดำเนินการขั้นตอนตามกระบวนการของศาลต่อไปครับ
นี่เราดำเนินการข้อหาอะไรบ้างครับ
ข้อหาที่เราแจ้งความตอนนี้นะครับก็เป็นข้อหาเรื่องเกี่ยวกับการจัดสวัสดิภาพสัตว์นะครับตามมาตรา ยี่สิบสอง ของพรบป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์นะครับ คือเนื่องจากว่าในประกาศกระทรวงฉบับพอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเรื่องการจัดสวัสดิภาพสัตว์เนี่ย ก็ได้ระบุเอาไว้ในข้อสี่วงเล็บสองนะครับว่าผู้เลี้ยงเนี่ยจะต้อง เอ่อดำเนินการจัดสวัสดิภาพให้สัตว์เนี่ยได้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับเอ่อไม่มีการหวาดกลัวนะครับทั้งด้านร่างกายและจิตใจ นะครับแล้วก็ไม่มีอันตรายต่อไม่ได้รับความปลอดภัย ส่วนวงเล็บสี่เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเป็นอยู่ที่สุขสบายนะครับว่าผู้เลี้ยงจะต้องจัดการเป็นอยู่ให้สุขสบายเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันผิด ทั้งข้อสองเรื่องอันตรายแล้วก็เรื่องความหวาดกลัวแล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่ที่สุขสบายเพราะว่าลูกหมูก็จะมีความหวาดระแวงต่อเสือที่อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
นี้เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่าครับ
เอ่ออันนี้ยังไม่เข้าข่ายทารุณกรรมครับถ้าถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับการสัตว์เจ็บป่วยเจ็บปวด อย่างนั้นถึงจะเข้าข่ายตอนนี้เท่าที่เราหาหลักฐานเนี่ยเราก็เห็นหมูที่เข้ามาแสดงให้เราดูนะครับซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใช่หมูชุดเดียวกับที่เคยเคยอยู่จริงหรือเปล่ามันไม่มีอาการแบบนั้นแต่เรากำลังจะหาหลักฐานอื่นๆประกอบต่อไปครับ
อยากให้พูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้หน่อยครับ
ก็เหตุการณ์ในครั้งนี้จริงๆหลังจากที่เป็นข่าวออกไปนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบอะทุกทุกฝ่ายแหละ สามสี่ ฝ่ายเข้ามาพร้อมกันวันนั้นเข้ามาหาก็เลย พูดถึงความไม่สบายใจในภาพที่เป็นข่าวออกมาซึ่งทางบริษัทเองก็ไม่ได้สบายใจกับ กับ ภาพที่ ที่ออกไป ก็เลยวันนั้นเจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่าส่วนนี้มันตัดออกไปได้ไหม มันควรจะตัดออกไปอย่ามีเราก็เห็นด้วยแล้วก็ดำเนินการทันทีเลย เราก็ไม่มี ไม่ไม่ คัดค้านในส่วนในส่วนตรงนั้นก็ถือว่าความไม่สบายใจอย่าตัดความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นด้วยนะ ทางบริษัทตัดตั้งแต่วันวันแรกแล้ว นะครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้บริษัทก็ ไม่มีเอากลับมา ให้ทำลักษณะเดิมอีกนะครับอันนี้ทางบริษัทยืนยันอย่างนั้น
อย่างแน่นอนยืนยัน
ครับผม